นี่สวยจริงๆครับผมได้เลยครับให้
เอาถ่ายกับน้องด้วยก็ได้เดี๋ยวถ่ายนี้ด้วยเดี๋ยวจะลง YouTube ให้
FC อาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อนี่สู้ๆครับ
ทรงผมเท่มากเลยน้อง
ครับนี่
อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนจังหวัดไหน
อยู่รังสิต
รังสิตเราเนี่ยนะรังสิตนี่นะโอเค
นี่แท็กซี่สู้ๆครับ
เปิดร้านอยู่รังสิตใช่ไหม
ครับผม
โอเคเลยร้านอยู่ตรงไหนไปจะได้ คลองสองใช่ไหมโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะครับ
ช่างอ้อน
กันงาช่างหล่อครับ
ช่างตัดผมบ้านนอกครับ
เสือเหลือก็ไปนะนกเอี้ยงตื่นปืนก็ไป
ครับ
นี่แหละครับตัวนกเอี้ยงตื่นปืนผม
ทรงนี้ใช่ไหม
แล้วไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์ พูดได้ครับ
ตามไปเลยครับน้อง
คนกันเองครับยังไงก็ได้คนสาธารณะ นี่ดูของแท้ผมนี่ตัว
ครับ
เขาเรียกตัว
เอาถ่ายเลยน้องเชิญเลย
one two ที่ยกอันนี้ขึ้นสู้ๆเราล็อกแขนกันไว้โอเคนี่เราจะได้ภาพที่สวยเลยเห็นไหมครับ
เดี๋ยวจะลงใน YouTube ด้วยแล้วก็TikTok ให้ด้วย
ครับหัวใจนักสู้ครับเขาเรียกหัวใจนักสู้ครับขอบคุณมากครับ one two three ยังครับยังจะมา
เดี๋ยวก็อยู่จนนู่นแหละ5 โมง 6 โมง
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่หิวแล้วขนมปังก็อยู่ได้แล้ว